สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะท่องบทอาขยานทำนองเสนาะอย่าเห็นกงจักรว่าเป็นดอกบัว ผู้ประพันธ์นะคะพระยาอุปกิจศิลปสารนะคะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อย่านิยมสิ่งร้ายชอบชมชัว เห็นสนุกทุกถึงตัวจึงรู้ กงจักรว่าดอกบัว บอกรัก เร็วแห่ จักพัดเสียนร้องอู้ จึงรู้ผิดตน อย่านิยมสิ่งทุกข์ เห็นสนุกกลับทุกทน กงจักรว่าบัวจน จักพัดตน จึงรู้ตัว ว่าโอเรานี้ชั่ว ชอบกรรมชั่วนา เป็นอกตัญญูทำโทษไว้ ดอกบัวยั่วเนตรนำนึกชอบ บัวกลับเป็นจักได้ ดังนี้กำสนอง ว่าโอตัวเรานั้น เป็นอกตัญญูมัวมอง ดอกบัวยั่วจิตจองบัวผิดปองเป็นจักไป ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ